สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถ Next Gen ในรุ่น Wildtrak สี่คูณสอง สีดำหล่อๆคันนี้ค่ะ มารีวิวให้ดูกันเลยว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่จุดแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เรียกได้ว่าเป็นกระจังทรงยอดฮิตเลยนะคะ ที่ทุกคันจะต้องเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นั่นเอง พร้อมไฟสิวนะคะ สีส้ม สาม จุด ตัวอักษร FORD ค่ะ เป็นโทนสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ซึ่งก็เป็นโทนสีที่ฮิตมากค่ะ แต่ว่าพี่ๆก็สามารถเลือกสีอื่นได้นะคะ ถัดมาค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ทรง C-clamp นั่นเอง ครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้นะคะ ก็ยิ่งทำให้ดวงตาของรถดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาที่ด้านบนกันบ้าง สำหรับด้านบนนะคะ ติดตั้งสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนั่นเองค่ะ รูปม้าสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีสกู๊ปช่องลมนะคะ ที่ติดหลอกๆ เป็นแบบว่าแฟชั่นเนาะ แบบทำให้ฝากระโปรงนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวตัวสัตว์ตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้เป็นม้าแรดหรือว่ากระทิงนะคะ อยากได้เฉดสีไหนก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันชนด้านหน้ากันบ้าง สำหรับกันชนด้านหน้านะคะ ก็เป็นกันชนชุดเหล็ก Hamer มีห่วงลากจูงนะคะสองห่วงสีแดงแบบนี้ค่ะ ในส่วนของกันชนนะคะ ก็จะครอบไฟตัดหมอกไปด้วย แล้วก็มีเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่มากับกันชนด้านหน้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวหนูแดงพาดูด้านข้างกันบ้าง มาค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ ก็ใส่นะคะซุ้มล้อ หก นิ้วหมุดเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ได้ทำการยก สอง นิ้วนะคะ โดยการใช้ก้อนหนุนรองหัวโช้คขนาด สอง นิ้วค่ะ ปลีกนกนะคะ ก็ใช้ปลีกนกเดิมเนาะยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆใช้แค่ก้อนหนุนอย่างเดียวนะคะ ในส่วนของยางค่ะ เป็นยาง MT นะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ สเปคยางอยู่ที่ สามสิบสามทับสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แม็ก ขอบ ยี่สิบ ลายมาเวลนะคะ สีดำขีบกับสีแดงนะคะ คือคันนี้เนาะเขาแบบว่าเป็นโทนสีดำตัดแดงค่ะ พี่ๆก็มันก็เข้ากันอยู่แล้วอะเนาะ เครื่องค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้า ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะพี่ๆ ลายสติกเกอร์นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์สาดโคลนสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย ตัวอักษร Ranger นะคะ Wildtrak แล้วก็สาดโคลนเต็ม สอง ประตูเลยนะคะ เบ้ามือจับค่ะ คิ้วกันสาดหนูแดงติดตั้งให้นะคะ ในส่วนของราวหลังคาค่ะ ก็จะมีอยู่แล้วนะคะ ในรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะไปะเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็มีสติกเกอร์นะคะสาดโคลนมาเกือบสุดกระบะเลยนะคะ roll bar ก็มีอยู่แล้วค่ะในรุ่น Wildtrak นั่นเองคือเขาจะติดมาอยู่แล้วเนาะที่เหยียบค่ะก็มีมาให้รองรับน้ำหนักนะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายไปให้แบบนี้เลย นอกจากนั้นนะคะ ก็ครอบฝาท้ายด้วยแบบเว้นโลโก้นะคะ มีกล้องมองด้านหลังตัวอักษร FORD ค่ะ โทนสีดำตัดสีแดง ตัวอักษร Ranger ค่ะ เป็นตัวอักษรอะคริลิกสีแดงนั่นเองค่ะ ซึ่ง ทั้งตัวอักษรสองตัวนี้สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ สามารถ request กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กันชนด้านท้ายก็อัปเกรดเช่นเดียวกัน เป็นกันชนท้ายของ Hamer นะคะ มีไฟสองป้ายทะเบียน ห่วงลากจูงสองห่วง ไฟ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งส่องสว่างมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะ รถคันนี้ออฟโรดมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะชื่นชอบค่ะ ก็สามารถแคปรูปรถคันนี้นะคะ ทักหรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทักมาที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า ห้า สอง สี่ ค่ะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางนึงค่ะ ช่อง YouTube หนูแดงพระนครนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย